สวัสดีครับผมอ้วนครับ ผู้บริหารอ้วนการยางและศูนย์ฝึกอบรม Tyre Training Center ครับ ที่มาของศูนย์ฝึกอบรมยางนี้นะครับ เดิมทีเราเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปนะครับ เข้ามาเรียนรู้เพื่อ ที่จะศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจยางร้านยางรถยนต์ ปัจจุบันนะครับเราร่วมกับ SAVE TYRE เป็นศูนย์ training ให้กับ ผู้ที่สนใจ เราเปิดโอกาสให้กับบุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนรู้ เข้ามาศึกษาในธุรกิจร้านยางรถยนต์ครับ และมีสินค้าหลากหลายมากมายให้กับผู้ที่สนใจ อาทิ KUMHO Goodride Blackhawk NAZZ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เริ่มต้นจากการทำแค่เฉพาะในของส่วนของการเปิดร้านยางนะครับ เช่นการเปลี่ยนยาง การถ่วงยางนะครับ การปะยางทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำช่วงล่างครับ ไม่ว่าการเปลี่ยนโช้ค การทำลูกหมากลูกปืนต่างๆ การทำธุรกิจร้านยางรถยนต์นะครับ SAVE TYRE ยังมอบ ซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการสต็อก รวมถึงซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการบริหารภายในร้านยางรถยนต์ด้วยครับ ระยะเวลาในการ เรียนนะครับในแต่ละคอร์สนี้จะเริ่มต้นที่ประมาณ 7-10 วันในแต่ละคอร์ส เช่นคอร์สยางรถยนต์นะครับ ก็จะประมาณสัก 7 วันนะครับ ส่วนคอร์สช่วงล่างราวๆ 7-10 วันนะครับ รวมถึงคอร์สปรับตั้งศูนย์ล้อหรือเข้าใจโครงสร้างหรือทฤษฎีต่างๆนะครับผม ศูนย์ฝึกอบรม Tyre Training Center นะครับ เราเปิดฝึกอบรมทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ เราจะหยุดแค่ในช่วงของเทศกาลต่างๆ เช่นสงกรานต์และก็ปีใหม่เท่านั้นครับ หากท่านไม่มีช่างผู้ชำนาญการ Tyre Training Center นะครับ จะ support รองรับคุณนะครับ